ยอด
จะทำอะไรอ่ะ
ได้ไหมล่ะ
มึงจะเอาอะไร
อืม
กูอยากกินไอ้ลูกเหลืองๆนี่วะ ไปเอาให้กูหน่อย
ลูก เนี่ยเหรอ
เออต้นนี้ก็ได้ต้นนี้ก็ได้
เฮ้ยอันนี้สีฟ้า
ก็เอา อันนี้ต้นไหนก็ได้ได้หมดอะสีเหลืองหรือสีฟ้าเนี่ย
ไม่กูตบสักทีนึงได้ไหม
เออบอกหน่อยสิ
ทำไมห่วงว่าหน้าจะขยื่นจะตบให้จริงๆเลยเนี่ย
ตกได้
แม้จะกินทางใดไม่ได้ดูเลยสอนที่ใส่บ้านน้อยเขารู้
ค่อยๆบอกมันมันไม่รู้
จะกินนู่นจะกินนี่มันกินได้ที่ไหนเล่า
เออ
มันยังไม่สุก
เฮ้ย
ปะโถไอ้ยอดก็นึกว่ารู้แล้วไปดุไอ้ยืดมัน
อ้าว
สนธยาบอกสิ
มันกินไม่ได้เลยเพื่อนสองต้นเนี้ย
เหรอ
เออมันเน่าแล้ว ไม่งั้นมันจะเป็นสีฟ้าสีเหลืองเหรอ
เน่าคาต้นเลยเหรอ
นี่เดี๋ยวก่อน
เออ แต่ติดเชื้อหรอก
สนธยา
เนี่ย
กูนึกว่า
ก็คิดว่าร้อนแล้วจะกินอะไรนะ
นี่ไงถังหูลูก
เฮ้ยไม่ใช่ไอ้สีส้มๆเหลืองๆเนี่ยเหรอ
อ่า
กินเนี่ยสองต้นเนี้ยพี่ยะค่ะ
เดี๋ยวก่อนที่เห็นอยู่เนี่ยมันกินไม่ได้ มันไม่ใช่ของกิน
และอะไรฝ่าบาท
มันคือหลอดไฟ
อ๋อเหรอ
คือหลอดไฟเหรอพี่
หลอดไฟ
ก็นึกว่าผลไม้เห็นสีมันนวล
มันนอกมาก ไม่รู้เรื่อง
นี่ แสดงว่าหิวแล้วใช่ไหม
ยังบอกยังเน่าคาต้นอยู่เลย
เอาแบบนี้เดี๋ยวรอข้างนอกนะเดี๋ยวเราขอเข้าไปหาเสด็จแม่ก่อนเดี๋ยวออกมา
หิวหิว
ได้เลยพี่ยะค่ะราชบุตรไม่ต้องเตรียมอะไรเยอะแยะมากมายนะพี่ยะค่ะ
เดี๋ยว ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงเดี๋ยวจัดเตรียมให้เรียบร้อยเลย
โอ้โห
รออยู่ตรงนี้นะอย่าไปไหนนะ
ไปเลย
พี่ยะค่ะ
เดี๋ยวกูมา
ลูกชายจะกลับ
ไปไหนล่ะ
จะไปไหนเล่า
ที่ไหนแล้วก็ไม่รู้
เข้าห้องน้ำก่อน
ระวังหลงนะเพื่อน ให้ไปเป็นเพื่อนเปล่ายอด
เฮ้ยไปเลยนะ
ไม่ต้อง
เฮ้ย
นะ
ขอเดชะเสด็จแม่
สายัน
กระหม่อมชั้นสายัน
ชอบเดินไปนู่น
ถวายบังคมด้วยพระเจ้าค่ะ
โอ้ ลูกแม่ขึ้นมานั่งกับแม่ตรงนี้สิลูกจะกลับมาวังทั้งทีทำไมไม่บอกกล่าวแม่ซะก่อนจะได้ยกวอช่อฟ้าไปรับลูกให้สมพระเกียรติไงเหรอลูก
นี่เสด็จแม่จะยกไปทำไมให้มันลำบากที่กระหม่อมฉันนั้นไม่ได้บอกพอดีว่าอยากจะเซอร์ไพรส์เสด็จแม่นะพระเจ้าค่ะ
โอ้ยเจ้านี่นะเซอร์ไพรส์ซะด้วย
เล่นหน้า
คือตอนนี้กระหม่อมฉันเองนั้นเรียนจบแล้วเสด็จแม่
จริงเหรอลูก
ใช่พระเจ้าค่ะแต่ว่าการกลับมาครั้งนี้กระหม่อมฉันไม่ได้มาตัวคนเดียว
อ้าวอย่าบอกนะ ว่าพาเมียมาด้วย
ว่า เสด็จแม่กระหม่อมฉันยังไม่มีเมียพระเจ้าค่ะ
แล้วพาใครมาแล้วลูก
ที่บอกว่าไม่ได้กลับมาตัวคนเดียวพอดีว่าพาเพื่อนที่เป็นเด็กวัดกลับมาด้วย
อ๋อพาเพื่อนมาด้วยเหรอลูก
ใช่พระเจ้าค่ะก็อยากจะฝากฝังเสด็จแม่ไว้ให้เป็นอาหารในเมืองหลวงเสด็จแม่จะว่าเช่นไรพระเจ้าค่ะ
ก็ไม่เห็นเป็นไรนี่ลูกเพื่อนลูกเนี่ยนะก็เหมือนลูกแม่เหมือนกันนะลูกนะเอาเขาอยู่ที่ไหนแล้วลูกไม่พาเขาเข้ามาข้างในด้วยล่ะลูก
อยู่ข้างนอกพระเจ้าค่ะ
เชิญเขาเข้ามาข้างในนะลูกนะ
ขอพระทัยเสด็จแม่งั้นเดี๋ยวกระหม่อมฉันมานะพระเจ้าค่ะ สนธยาเจ้ายืดเจ้ายอด
พี่ยะค่ะ
พร้อมยังไปเข้าไปข้างใน
เออ
เดี๋ยวฝ่าบาทเดี๋ยวรอไอ้ยอดแป๊บนึงพี่ค่ะ
เดี๋ยวก่อนพี่ยะค่ะ ไอยอดไปไหนก็
ทำไม
อันนี้ไง
ไม่รู้
เอาเหรอ
เขาจะขึ้นฟ้ามาแล้วเนี่ยมึงไปไหนมาเนี่ย
กูจะกลับแล้ว
กลับอะไรเพิ่งมาถึง
เอ้า
ไม่กูกลับได้ไงล่ะเพื่อนพระองค์ท่านน่ะหลอกเรามา
หลอกอะไรอ่ะ
ทำไม
ก็บอกมาในเมืองไม่เลือกคนมีคนจน
เออ
ก็กูเดินไปเข้าห้องน้ำไปเจอห้องอยู่3ห้อง
เออ
เห็นประตูห้องแรกปิดอยู่กูก็มือเคาะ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 เข้าเสียงคนข้างในบอกคนมี ไปห้องที่ 2
จริงเหรอ เอ้า
ประตูปิดอีกเคาะอีกคนมีอีก
อืม
ห้องที่3ปิดอีกเคาะอีกคนมีอีกนี่
เฮ้ย
ถามจริงๆนะในเมืองเนี่ยคนจนขี้ที่ไหนเนี่ย
เฮ้ย
อะไรอะพี่ยะค่ะองค์ราชบุตร
เดี๋ยวก่อนนะยอด เข้าใจผิดแล้วนะที่เขาบอกว่าคนมีคนมีเนี่ยคือว่ามีคนอยู่ในห้องน้ำ
แหมมีคนก็มีคนสิโถคนมีคนมีคนจนก็อ้าวแม่มที่หา
มึงจะลอยหน้าทำไมเนี่ย
เฮ้ย
แล้วเดินไปถึงไหนมา
ส่งซิกกันเดินไปห้องที่5เว้ย
ห้องที่ห้า
กูหิวน้ำกูจะไปหากินที่ห้อง
แล้วได้กินยังล่ะน้ำอ่ะ
เออ
หนูไม่ได้กินนะเดีย
เป็นไง
เดินไป
ไม่
ก็ไปเดินโอ้โหกูยังตะลึงเอา
สรุปเจอไหมได้กินไหมน้ำ
ไปเจอโอ่งเว้ย
เจอโอ่งที่ห้องไหน
โอ่งห้องที่5
โอ้ห้องที่ห้า
มันไม่สูงมากแค่เข่านี่เอง
ที่ห้า
เฮ้ยก็ไม่ใหญ่มากนี่
ทำไมมันสูงจังวะ
ขาวขาวเงาวับเลย
หว่า
เออ
โอ่งสีขาว
ขาวกระเบื้องอ่ะ
แปลกนะ
ใช่โอ่งแล้วก็เปิดฝาไปจะกินน้ำโถ
ไม่เหมือนที่วัด ทำไม
มีน้ำอยู่หน่อยเดียว อยู่ขอบขอบ
มันน้อยจังวะน่ะ
แล้วได้กินไหมกินได้
กินไม่ได้ขันมันติดขอบ
อ้าว
แล้วกินยังไง
เอาหลอดดูด
ว่ามึงก็เก่งนะ
ถึงว่าเสียงใสเลยอ่ะ
แล้วก็ทำพอดีหน้าเลยนะไอ้ตรง
อ๋อเขาให้ทำว่าเป็นช่องหน้าลงไปไง
เป็น
ใช่
เออเออดีแล้วดีแล้ว
แต่มัน
แล้วน้ำหมดไหมกินหมดเลยไหม
ก็ดังปลอดอ่ะ
อืม
มึงเติมน้ำให้เขาหรือเปล่านะหมด
กูเติมน้ำไปให้เขา
เขาไม่มีช่องเติมน้ำด้วย
มีกด น้ำเราขึ้นมาโอ้ หายเข้าไป
เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะยอด ที่บอกอยู่ว่าไปกินน้ำเนี่ยเป็นโอ่งเหรอ
ไปกินน้ำ
ประมาณนี้ห้องที่ห้า
ใช่
สูงประมาณนี้แล้วก็สีขาวๆ
จ้ะ
เดี๋ยวก่อนนะไม่ใช่โอ่งแล้ว
แล้วอะไรเหรอพี่ยะค่ะ
ที่เห็นอยู่ที่ไปกินมาเนี่ยเขาเรียกว่าชักโครก
คือ
ชักโครก
ถ้าในวัดเราก็เรียกว่าส้วมอ่ะ
โถส้วม
ที่วัดเขาเรียกเวท
ส้วม แหมหน้าหล่อนะแต่โบราณจัง
ส้วม ส้วม
ส้วมเพื่อน
กูกินขี้ อ่ะถ้างั้นที่ดูดไปไม่ใช่เม็ดบุกเหรอ
เนื้อเป็นไงวะ ฮะ
มันหนึบหนึบอ่ะ
มันหนึบ
นึกว่าบุก
อืม
อือฮึ
นี่ไม่ต้องพูดขนาดนั้นก็ได้
ที่ติดฟันอยู่ด้วย
ใช่
นี่บอกเสด็จแม่แล้วงั้นสนธยาแล้วก็เจ้าทั้งสองคนเข้าไปได้เลย
แล้วราชบุตรจะไปไหนพี่ยะค่ะ
เดี๋ยวไปอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อน
ถ้ายังไงองค์ราชบุตร รีบออกมานะพี่ยะค่ะ
ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวรีบออกมาเข้าไปเลย
กระหม่อมฉันทำตัวไม่ถูกไม่รู้จะคุยกับ
ไม่ต้องห่วงเสด็จแม่ใจดีเข้าไปได้เลยไป
ใครค่ะ
พระเจ้าค่ะ
ไป
เดี๋ยวรีบมานะ
มึงตามกูมาเดี๋ยวกูไปเปิดทางให้ก่อน
ใจดี แต่ว่าดีๆนะ
เออมึงเชื่อกูสิ
เดี๋ยวเขาว่าเรา
เขาไม่ว่าอะไรมึงหรอกกูเพื่อพระเจ้า
มันเป็นยังไงเงียบเลยไม่เข้ามาสิเออ
อุ๊ยถวายบังคมพระยะค่ะพระราชธิดา
นี่ไม่ใช่พระราชธิดาจ้ะ
ว่า แล้วเป็นใครครับเนี่ย
พระมารดา
พระมารดาคือ
แม่
แม่
ใช่
แม่แม่
ของสายัน
เฮ้ยนี่แม่เพื่อนแล้วดิเพื่อน
ไม่ได้ครับแม่
จ้ะลูกจ้ะ
โอ้แม่สวัสดีครับผมขอโทษผมไม่รู้ว่า
ไม่เป็นไรลูก
โอ้แม่ยังสาวยังสวยอยู่เลย
ปากหวาน
ลูกก็โตเป็นหนุ่มแล้วนะสงสัยว่าแม่นี่จะมีผัวตั้งแต่อายุ14
เอาเว้ย
อ่ะ
โอ้หาผัวได้ไวจัดเลยมึงเอ้ย
เฮ้ย
ปากดีซะด้วยรู้ดีกูมีตั้งแต่12แล้ว
ไม่พูดอะไร
พูดไปเข้าหูซะแล้ว
กูไปชมเขาไง
ลงมา ผมขอโทษแทนเพื่อนด้วยนะครับแม่
ไม่เป็นไรลูกชื่ออะไรนะลูกนะ
ผมชื่อว่าสนธยาครับ
สนธยาเหรอลูกแล้วนั่นชื่ออะไรล่ะ
ครับ
ชื่อยอดครับ
ลูก ลูกยอด
ผมยืดครับ
ไอเยอะ
สนธยา
สนธยาครับ
สนธยาลูก
ยอดครับ
ลูกยอด
ยืดครับ
ไอเยอะ
เขามีอะไรในใจกูปะวะ
ไม่มีอะไรเลย
ผมมีตั้งแต่12ผมบอกจริงๆ
<laughs> ไม่ต้องเกรงนะลูกนะทำตัวตามสบายในเวียในวังเนี่ยนะลูกนะแล้วก็นี่มากันจาก ที่วัดใช่ไหมลูก
ใช่ครับแม่
ครับผมแม่
แล้วกินข้าวกินปลากันมาหรือยังล่ะลูก
ผม ยังไม่ได้ทานอะไรมาเลยครับแต่ว่าแม่ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับเดี๋ยวผมทั้งสามคนกลับไปกินข้าวที่วัดก็ได้ครับแม่
เอ้า นี่สนธยายังไม่ได้กินข้าวกันมาเลยเหรอลูก
เอ้ย
พอดีว่าตั้งใจแค่มาส่งราชบุตรเฉยๆนะครับ
เอ้ย เอ้ย มึงก็หิวซะหน่อยสิไอ้ยืดจะแดกหลอดไฟอยู่แล้วนะ
กลับไปกินที่วัดก็ได้
แหมว่าแต่กูใครจะเป็นเหมือนมึงอะ
ทำไม
กินขี้
นี่ถ้าหากว่ายังไม่ได้กินอะไรกันนะลูกนะเดี๋ยวแม่เดี๋ยวจะจัดเตรียมไว้ให้
อ่ะครับแม่
กับข้าวกับปลามาขึ้นมาข้างบนนะลูกมานั่งตรงนี้
ไม่เป็นไรครับแม่ รบกวนหรือเปล่าครับ
ไม่เป็นไรลูกไม่รบกวนเลยไม่ต้องเกรงใจแม่นะลูกนะมาขึ้นมานั่งข้างบนนี่มาลูกมา
ครับ นั่งได้เหรอแม่
นั่งได้สิลูก
โอ้ยขอบคุณครับขอบคุณครับ
ไอ้ยืดไปกินข้างล่างก็ได้เพื่อน
ลูก
ขอบคุณคุณแม่
มึงก็ขึ้นมา
ยืด
ครับแม่
เลยนะ
ลูกยืด
เกรงใจแม่เขา
เดี๋ยวแม่ไปเอามาเลยครับเดี๋ยวหนูนั่งรอนี่นะ
นั่งตรงนี้นะเดี๋ยวแม่ไปเอากับข้าวมาให้นะลูกนะ
จ้าแม่ จ้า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 
เฮ้ย
มึงขึ้นมาที่
ขึ้นมาที่
เกรงใจแม่เขากินข้างล่างก็ได้
เขาอนุญาตแล้วขึ้นมาเขาไม่ได้ว่าอะไร
แต่เขาก็ว่าเราดอก
ไม่ว่าเขาชวนขึ้นมาเอง
ไม่ได้ว่า ไม่ได้ว่าขึ้นมาเหอะเชื่อกู
เออ
ทานข้าวทานปลากันก่อนลูก
ไปยกเสียงทำไมอ่ะ
นานๆเดินทางมาไกลนะลูกนะฝนมันก็ตกนะละลูกนะ
ครับแม่
เดี๋ยวแจกอุปกรณ์ก่อนนะลูกนะ
โอ้โอ้ย
นะ อันนี้ของสนธยานะลูก อันนี้
ครับ
ของ
ยอดครับ
ยอดนะลูก
ครับแม่
แม่
สวัสดี
เรียกไม่ถูก
ยุกยิกยุกยิก
อ่ะ ยืด
อุ้ย เดี๋ยวจามพลาสติกแตก
อ่ะลืมอุปกรณ์
อาช้อน
อันนี้ของสนธยานะลูก
ขอบคุณครับแม่
ช้อนของยอด
ของยอดนะล
ขอบคุณครับ
ูก อ้าว
แม่ครับผมยอด ยังไม่ได้ช้อนเลยครับ
ยังไม่ได้เหรอ
ครับ
เอาอย่างนี้แล้วกันเดี๋ยวรอเพื่อนกินเสร็จแล้วก็ค่อยกินตามที่หลังแล้วกันนะ
ก็ไม่เป็นไรแม่ผมอยู่วัดผมก็ไม่ค่อยได้ใช้ช้อนอยู่แล้วเด็กวัดอ่ะ
แล้วกินไง
มีไงก็กินได้หมดแหละแค่เนี้ย
มึงกินยังไง <laughs> มึงกินยังไงไม่อ้าปาก
กินน้ำฝน
แล้ว
โอ้โหนี่
สดเลย
มันนอกจัดเลยกินน้ำฝน
นะ
กินน้ำฝน
ก็เขาลองน้ำฝนมาให้กูแดกกูจะทำไงล่ะ คนในเมืองเขากินกันอย่างนี้
เออทุกทีซดเร็ววันนี้ซดช้าจัง
เออ
แล้วมึงกินอะไรมึงกินเลย มึงกินอะไรอะ
ขอบคุณนะครับแม่
อ่ะนี่ไงแม่เขาเอาอาหารว่างมาให้ทาน
เออ
อะไรวะอาหารว่าง
ก็ไม่มีอะไรเลยเนี่ยว่างเลยเนี่ย
มึงก็สมมุติเอาหน่อยเช
เออ เออ สมมติหน่อยนะสมมติหน่อย
เออ
สมมติอันนี้โอ
ทิ้งปากหน่อย้
ขอบคุณ
ยข้าวขาหมู
ครับ
เออของมึงอ่ะ
ขอบคุณนะครับแม่สำหรับสปาเกตตี้ ทรัฟเฟิลซอสนะครับแม่
ทานหรูซะด้วยนะลูกเนาะ
มึงเป็นเด็กวัดจริงไม่ได้กินสปาเกตตี้นะฮะ
ดูรายการบ่อยไปหน่อย
เอาดูรายการก่อน
ไปงั้นรีบกินแม่เขารอ
เอากินเลย
กินเลยลูกกิน
เกรงใจ
กินเลยนะครับแม่
เลยนะกินเลยลูกตามสบายเลยนะลูกนะ
ทานด้วยกันก็ได้นะครับแม่
ไม่เป็นไรลูกแม่ทานแล้วเอาเลยลูกก็ตามสบายนะลูกนะ
สายตาของนางมอง
แหวน อ่ะเดี๋ยวเก็บก่อนเก็บ
เก็บชามจะเก็บตังค์เขาสิ
เก็บก่อนเก็บให้เขาอะสิ เดี๋ยวแป๊บนึงนะลูกนะ
เอามึงอิ่มกันแล้วไงน่ะ
กูยังไม่ได้กินเลยอ่ะ
แล้วเขาเก็บทำไมวะ
แม่
ตายแล้ว
อาหารหวานเปล่า
แหวนวงนั้น ฉันจำได้ ว่าเป็นแหวนของพระพี่นาง ศรีสุราง ถ้าหากว่าไอ้คนคนนี้ มันมีความสำคัญกับเสด็จพี่ศรีสุรางแล้วก็ เราจะต้องตัดไฟเสียแต่ต้นลมซะก่อน
ลิเกตั้งสี่ตัวยืนคุยคนเดียว
ลำพึงลำพัน
อ๋อ
ขอโทษด้วยนะอันนั้นนะไป ลงไปนั่งข้างล่างได้แล้ว
ครับ
ไปใส่หัวลงไปได้แล้ว
ของหวานยังไม่ได้กินเลยนะแม่
ไม่ต้องกิน ไป
หายว่ายาหมดฤทธิ์เว้ย เมื่อกี้ยังดีๆอยู่เลย
ขอโทษด้วยนะลูกนะ เพิ่มว่าแม่น่ะลืมไป ว่าเวลาเนี้ย เป็นเวลา ที่หมาในเมืองแม่เนี่ยเขาจะต้องกินข้าว เดี๋ยวรอให้หมาเนี่ยนะกินให้เสร็จซะก่อน แล้วลูกค่อยกินนะลูกนะ <laughs> แม่ลืมนะโทษที สนธยา เป็นเด็กวัดใช่ไหมลูก แม่เนี่ยเคยได้ยินเขาพูดกันนะ ว่าไอ้พวกเด็กวัดเด็กวา นอนศาลาห่มผ้าผี มีเมียหมาจริงไหมลูก
มึงไปเล่าให้เขาฟังไหม
เล่าอะไร
เล่าเรื่องเนี้ย
เรื่องอะไร
เรื่องหมาเนี่ย
เฮ้ยกูไม่เคยพูดกับใครยอด
มึงเล่าหรือเปล่า
กูไม่ได้เล่า
อย่าให้จับได้นะคราวหลังกูไม่ชวนแล้ว
ไม่ได้เล่า
<laughs> ดูสิก็นี่แหละนะพวกเด็กวัดนะเนาะก็ไม่ต่างอะไรหรอกก็นี่ก็คงจะเป็นเพราะว่าแม่เขาเนี่ยนะก็คงจะเป็นผู้หญิงใจแตกอะนะเที่ยวไปมีอะไรกับผู้ชายแล้วก็ตั้งท้องพอตั้งท้องก็ไม่มีปัญญาจะเลี้ยงลูกนั่นก็เอาไปทิ้งไว้ที่วัดเป็นภาระของพระของเจ้าเขา <laughs> ตายแล้วผู้หญิงสมัยนี้นี่มันใจง่ายนะลูกนะ <laughs> พูดแล้วก็น่าอายนี่ สนธยา รู้ใช่ไหมลูก ว่าอีกไม่นานเนี่ย ราชบุตรสายัน จะต้องขึ้นครองราชย์เป็นกษัตริย์แห่งแผ่นดินนี้ แล้วถ้าหากว่า ลูกของแม่เนี่ยนะ จะมีสหายเป็นพวกเด็กวัด ไอ้พวกสถุนสกุลต่ำ แม่ว่า มันคงไม่เหมาะไม่ควรกระมัง เนี่ยนะเมืองแม่เนี่ย เขาเหมาะเฉพาะที่ว่า พวกคนหน้าหนานะเขาอยู่กันได้แต่จะให้แม่พูดตรงๆเนี่ยนะ ไอ้พวกหน้าบางเนี่ยโน่นประตูใส่หัวไป
แม่
อยู่ไม่ได้แล้วมั้งวะ
องค์ราชบุตรไปไหนเนี่ย พาเรามาแล้วก็ทิ้งเราเลย
ไอ้สนเอ่ย สนธยา ได้ฟังเสียงด่า ขับไล่ เมื่อฟังดู หูแทบไหม้ เหมือน ถูกไฟ มาเผา ทั้งเสียงด่า เสียงขู่ มาเข้าหู คนจน เป็นเสียงคน ด่าคน แต่เรานั้นจน กว่าเขา คนรวยเขาอยู่ กันละล้วน คนจนคือส่วน ของเรา
ไปเถอะวะ
ไปไว้เพื่อน
อยู่ไม่ได้แล้ว
เชิญ ไปก่อนนะเพื่อน สายัน
สนธยาได้ยินโดยตลอดไม่รอพบราชบุตรสาย